สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอ passion ในการดูซีรีส์นะคะ สมาชิกมีดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวชนิชา จนะชาติธาดา รหัสนิสิต67190827ค่ะ
ดิฉันนางสาวชลิสา ธีรพงศ์ นิสิต 671909
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิชา จันอ่อน รหัสนิสิต 67191091 คณะนิติศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์นภัสเสมอดี รหัสนิสิต67192494คณะนิติศาสตร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวนภสรม่วงเพชร รหัสนิสิต67313134 คณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยา
ชอบดูซีรีส์แนวผจญภัยค่ะ แล้วก็ชอบดูเกี่ยวกับการเรียนรู้ เพราะแบบมันได้ความรู้ด้วยในการดูซีรีส์
อืม
ดูซีรีส์เกี่ยวกับการสู้ชีวิตเป็น เรื่องที่เป็นเรื่องมาเตอร์ค่ะ เป็นซีรีส์ที่ มีเด็กสาวชีวิตรันทดติดหนี้ก้อนโต แล้วเขาก็ได้ไปทำงานเป็นลูกจ้างในบริษัทหนึ่งเพื่อ หาเลี้ยงดูยายเขาที่พูดไม่ได้
ใช่แต่ว่าในส่วนของเราเราจะชอบดูซีรีส์มันแบบ feel good romantic comedy อะไรพวกนี้แล้วปีนี้เรามีซีรีส์ The Best ในดวงใจเรื่องหนึ่งชื่อว่าซีรีส์ We Are คือเรารักกันคือมันจะเป็น feel แบบ feel ของเพื่อนอะเราอยู่ด้วยกันแล้วแบบเหมือนว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมเงี้ยแล้วก็ขึ้นมหาลัยก็อยู่มหาลัยเดียวกันแต่ทุกคนก็แบบต่างมีเส้นเรื่องมีการใช้ชีวิตในมุมมองแต่ละคนที่แบบมันดีแล้วพออยู่ด้วยกันอะมันรู้สึกว่า feel good มาก เป็นคนชอบดูซีรีส์ที่แบบไม่หนักสมองรู้สึกว่าดูแล้วแบบมันฮีลใจแล้วมันก็แบบเอ้ยคลายเครียดได้ประมาณนี้
ของเราเป็นเรื่องชอบแนวแฟนตาซี อย่างที่เราดูล่าสุดก็คือเรื่อง House of Dragon เป็นเกี่ยวกับบ้านมังกรราชวงศ์เชื้อสายเดียวกันแบบพี่แต่ว่าพี่น้องอ่ะเป็นแบบเหมือนคนละแม่แล้วเหมือนจะแย่งชิงบัลลังก์กันอีกคนเป็นผู้ชายอีกคนเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยแล้วก็คือทุกคนก็จะมีมังกรขี่เป็นของตัวเอง
ของเราเป็นเรื่องราวการกลับชาติมาเกิด เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่สอนให้เราแบบว่าเข้าใจวัฏจักรของชีวิต ถึงแม้จะมีการเวียนว่ายตายเกิดแต่การระลึกชาติได้ทำให้ความสัมพันธ์ในชีวิตคนเรามีปัญหาได้เสมอ
เรามาเจอกันได้อย่างไร เจอกันในคณะเดียวกันแล้วก็ใต้คอมเมนต์
ในคอมเมนต์ ใช่
ใช่
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่พวกเราหลายคนเรียนคณะเดียวกันหมดเลยก็เลยเจอกันง่าย
ใช่ ต่อไปการพัฒนาต่อยอด
ถ้าอันนี้เป็นในมุมเรานะรู้สึกว่าการดูซีรีส์เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้เยอะเลย ถ้าในมุมที่มันแบบสร้างสรรค์หน่อยแบบในมุมแบบบันเทิงหน่อยก็รู้สึกว่า ถ้าเราแบบยังไง ดูซีรีส์อย่างเดียวเนี่ยแล้วถ้าเราทำแบบช่อง React ซีรีส์ล่ะให้คนเข้ามาติดตามเราคนมาดูอย่างเราอย่างคนเราเนี้ยชอบดูแบบ React ซีรีส์แล้วก็กินข้าวไปด้วยรู้สึกว่าเอ้ย มันแบบเวลาดูอย่างเงี้ยมันกินข้าวอร่อยขึ้นมันรู้สึกแบบมันมีเพื่อนกินด้วยหรือไม่ก็ให้อีกมุมมองหนึ่งอะเรารู้สึกว่าการดูซีรีส์อะมันช่วยพัฒนาทักษะของเราได้แบบเยอะเลยแบบบางคนดูซีรีส์แบบอังกฤษเกาหลีเงี้ยต่างประเทศมันก็ช่วยพัฒนาภาษาของเราได้ด้วยไม่ก็การดูซีรีส์อะมันจะมีแบบมุมมองของแต่ละตัวละครให้เราได้ดูแล้วรู้สึกว่าแบบตัวละครเนี้ย เป็นแบบเหมือนให้เรามองคนในสังคมได้แบบหลายหลายรูปแบบมากขึ้นประมาณนี้ใช่ ก็พวกเรา ก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ